นิทานเรื่องปราสาททรายและการยึดติด ในเช้าวันหนึ่งประมาณ เก้านาฬิกา โทรศัพท์ของนักศึกษาหนุ่มคนหนึ่งก็ดังขึ้น ชายหนุ่มงัวเงียรับโทรศัพท์ ผู้เป็นแม่พูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเบาๆ ลูกรักแม่คิดว่าถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องขายบ้านหลังนั้น ชายหนุ่มปฏิเสธเสียงแข็งในทันที ไม่ได้นะครับแม่ นั่นคือของดูต่างหน้าของพ่อ มันมีความทรงจำระหว่างผมกับพ่ออยู่มากมาย ผมไม่ยอมขายมันโดยเด็ดขาด อีกไม่นานผมก็จะเรียนจบแล้ว เมื่อถึงตอนนั้นผมจะหาเงินมาใช้หนี้แทนแม่เอง แม่ได้ฟังก็เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่น้าชายจะขอสายคุยกับชายหนุ่มโดยตรง แล้วสิ่งที่ชายหนุ่มได้ฟังจากน้าชายนั้นก็แทบทำให้เขาล้มทั้งยืน แม่ของเธอเป็นมะเร็งนะ แต่ไม่กล้าบอก ชายหนุ่มน้ำตาคลอเบ้า ก่อนที่จะพูดออกไปว่า ถ้าอย่างนั้นก็ขายเถอะครับ ชีวิตแม่สำคัญกว่า หลังจากวางสายไปแล้ว ชายหนุ่มก็นั่งรถตู้ เดินทางกลับไปยังบ้านที่ต่างจังหวัด บ้านแห่งความทรงจำของเขาในทันที สภาพของบ้านแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนเลย เพียงแค่อาจจะดูสกปรกไปบ้าง เพราะว่าไม่มีผู้อยู่อาศัย ชายหนุ่มเดินวนไปวนมาหน้าบ้านของเขา พลางรำลึกถึงความหลังที่มี เขาทำใจไม่ได้ที่จะต้องขายบ้านหลังนี้ เขาไม่อยากยกมันให้กับใครจริงๆ แต่เขาก็รู้ดีว่าชีวิตแม่ของเขานั้นต้องสำคัญกว่า ไม่นานนัก ชายหนุ่มก็เดินอย่างเลื่อนลอยไปที่ชายหาดใกล้ๆ มันเป็นเส้นทางที่สมัยเด็ก เขากับพ่อของเขานั้นมักจะเดินผ่าน เพื่อกลับบ้านหลังเลิกเรียนอยู่เสมอ เมื่อชายหนุ่มเงยหน้ามองดูชายทะเล ก็ได้แต่ประหลาดใจ ทะเลที่สมัยก่อนนั้น อยู่ห่างไกลทางเท้า บัดนี้ โดนน้ำกัดเซาะ จนเข้ามาใกล้เต็มทีแล้ว จนแทบจำภาพชายทะเลสมัยก่อนไม่ได้เลย เขาแอบคิดไม่ได้ว่า อีกสัก สิบถึงยี่สิบ ปีต่อจากนี้ ถนนเส้นนี้อาจจะโดนน้ำกัดเซาะ จนไม่เหลือเลยก็ได้ เมื่อเดินไปเรื่อยๆ ชายหนุ่มก็นึกขึ้นได้ว่า จะว่าไปแล้ว แผงลอยขายไข่ปิ้ง และขายปลาหมึกย่าง ก็ไม่อยู่แล้วเช่นกัน ลุงลุงเหล่านั้นเลิกขายไปเสียแล้ว ทุกอย่างเปลี่ยนไปมากเหลือเกิน ชายหนุ่มนั่งลงที่ริมฟุตบาท เพื่อรับลมทะเล พลางครุ่นคิด ถึงบ้านแห่งความทรงจำ ที่เขากำลังจะสูญเสียมันไป ระหว่างนั้นเอง เขาก็สังเกตเห็นครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่พาเด็กๆหลายคน มาเล่นน้ำทะเลกัน โดยผู้ใหญ่นั้น ได้ปูเสื่อบนผืนทราย ที่เหลืออันน้อยนิด แล้วก็ได้นั่งเฝ้ามองดูเด็กๆอย่างเบียดเสียด ในขณะที่เด็กๆนั้น ก็ต่างวิ่งลงไปเล่นน้ำกัน อย่างสนุกสนาน ไม่นานนักเด็กคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นมาว่า เฮ้ยพวกเรา มาก่อปราสาททรายกันเถอะ เมื่อได้ฟังเช่นนั้น เด็กๆทุกคนจึงวิ่งกันมาแล้วก็ได้ก่อปราสาททรายของแต่ละคนขึ้นมาอย่างสุดความสามารถ ทันใดนั้น เด็กชายคนหนึ่งในกลุ่ม ซึ่งก็น่าจะเป็นน้องเล็กสุด เขายังเด็กเกินไป ที่จะก่อปราสาททรายด้วยตัวเองได้ ทำให้ปราสาททรายของเขานั้น พังไม่เป็นท่า ด้วยความหงุดหงิด เด็กชายตัวน้อยคนนั้น จึงเริ่มเกเร วิ่งวนไปมา เพื่อคิดจะทำลายปราสาทของพี่ๆคนอื่นๆด้วย ภาพการทะเลาะเล็กๆของเด็กๆเหล่านั้น จึงได้เริ่มต้นขึ้น แล้วทันใดนั้นพี่สาวคนโตก็ตะโกนขึ้นว่า นี่มันของของฉัน ห้ามใครมาแตะต้องหรือว่ามาทำลายโดยเด็ดขาด ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ริมฟุตบาทได้ฟัง สิ่งที่เด็กหญิงคนนั้นตะโกนออกมา ก็เข้าใจความรู้สึกเลยทีเดียว เพราะเขาเองนั้น ก็มีความคิดเช่นนั้น กับบ้านเก่าของเขาเหมือนกัน ห้ามใครมาแตะต้องสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ของฉันกับพ่อโดยเด็ดขาด ชายหนุ่มนั่งมองไปก็ลุ้นและเป็นกำลังใจให้เด็กหญิงคนนั้น หวังว่าปราสาททรายของเธอ จะรอดพ้นปลอดภัย จากหนูน้อยจอมเกเร หลังจากเล่นกันพลางพลางแกล้งกันอยู่นานสองนาน เด็กหญิงก็ทำสำเร็จ เธอปกป้องปราสาททรายของเธอไว้ได้โดยไม่ถูกทำลายไปเสียก่อน แต่แล้วทันใดนั้น เหล่าผู้ใหญ่ที่มากับพวกเด็กๆก็ได้ตะโกนเรียก เอาล่ะทุกคน หิวกันหรือยังจ๊ะ เราไปหาอาหารทะเล อร่อยอร่อยกินกันจะดีกว่า เด็กๆทุกคนได้ฟังเช่นนั้น ก็ต่างโห่ร้องดีใจ เก็บของเล่นของตัวเองคนละไม้คนละมือ แล้วก็วิ่งกลับไปหาผู้ใหญ่กันในทันที พวกเด็กๆวิ่งไป โดยทิ้งปราสาททรายแสนสวยไว้อยู่ตรงนั้น ชายหนุ่มที่นั่งมองจากฟุตบาท รู้สึกทึ่งกับสิ่งที่เห็น แล้วก็เป็นไปตามที่เขาคาด หลังจากนั้น ผ่านไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง คลื่นทะเลก็ได้สาดซัด พังปราสาททราย ของเด็กๆทุกคนจนไม่มีเหลือ และเพราะว่าชายหนุ่มนั่งอยู่ตรงนั้นนานพอที่จะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จึงทำให้เขาตกผลึกความคิดและเข้าใจได้ในที่สุด เมื่อมีจุดเริ่มต้นก็ต้องมีจุดสิ้นสุด เด็กๆเหล่านั้น ยึดติดกับปราสาททราย หวงแหนมัน ปกป้องมัน ตราบเท่าที่มันยังเป็นของพวกเขา แต่เมื่อมันไม่ใช่ของพวกเขาอีกต่อไปแล้ว เด็กๆเหล่านั้น ก็จะเลิกสนใจปราสาททรายในทันที ไม่ว่าจะทำใจได้ หรือไม่ได้ เมื่อเวลาหนึ่งมาถึง ปราสาททรายก็จะถูกพังทลาย หายไปตามกาลเวลาอยู่ดี ถ้าปลงให้ได้เหมือนเด็กๆเหล่านี้ ก็คงจะดีไม่ใช่น้อย ว่าแล้วชายหนุ่มก็ลุกขึ้นยืน แล้วก็คิดได้ ความทรงจำจบไปแล้ว งั้นก็สร้างความทรงจำใหม่ขึ้นมาก็สิ้นเรื่อง ไม่ว่าเขาจะยึดติดกับบ้านแห่งความทรงจำ ของเขามากสักแค่ไหน มันก็ไม่ต่างจากปราสาททรายของเด็กๆเหล่านั้นเลย แม้จะปกป้องมันจากทุกสิ่งได้ สุดท้ายเมื่อเวลาหนึ่งมาถึง มันก็จะต้องจากเราไปอยู่ดี ถ้าเช่นนั้นแล้ว สู้เก็บมันไว้ในหัวใจ แล้วเลิกยึดติดจะดีกว่าไหม เพราะต่อให้ปกป้องจากเด็กเกเรทั้งปวงได้ วันหนึ่ง ปราสาททรายของเราทุกคน ก็จะต้องพังทลาย และหายไปอยู่ดี